ขียวเทล่าเขียวมาเทล่าเขียว
มาเทล่าเขียว
เทล่าเขียวมาเทล่า
เขียวเทล่าเขียวเทล่าเขียวข้างหลังหลังโดนหลัง
มาเข้ามายิงกับไฟเลยนะไม่ต้องอยู่หลังมารอยิงกับไฟ
ไปน้ำมัน
เฮ้ยถอยหลังมา
เขียว
เวลาเขียวลงเลยลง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 
เขาสั่งลงแล้วเขาสั่งลงแล้วไม่ได้สั่งลงแล้วเฮ้ย
มาจอดต้องไว้ก่อนมานะ
มาดิมาดิ ฟิล์มกูเองฟิล์ม
พี่หน้าแดง
เดี๋ยวแตก
มันอยู่ซ้ายหมดเลย
เฮ้ยทำไมเราอยู่กับรถกันเยอะจังอ่ะมันดันมาแล้วนะมันดันมาแล้ว
รอมันดันดิก็รอดิ
จากปืนที่อยู่บนรถมันจากปืน
ใจเย็นใจเย็นปืนเราชนกันเองเรื่อยๆเลย
ปืนเรากดนะปืนเรากดไฟหน่อยปืนกดไฟนี้กดไฟมาหน่อย
กดอยู่กูกดอยู่
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิใจเย็นเขืออย่าแหลมเข้าไปเยอะเขือถอยกลับมาอย่าแหลมเยอะอย่าแหลมเยอะอย่าแหลมเยอะ
เฮ้ยมาดิตรงส้มเนี่ยไอ้วิดีโอเนี่ย
เอากับผมอ่ะ
ไหนเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นรอไฟรอไฟ แท็กไหนวะแท็กเขียวเหรอ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมครบให้พี่ไปเลย
กูลงซ่อมรถไปมึงได้ป่าวะ
รีบ
ได้
ต้องรอรถพวกมึงมันตก
เฮ้ยไม่ต้องนวดวงไฟมันเยอะนะเปลืองกระสุนมันไม่ดันเก็บกระสุนไว้
พี่เสือลงไหนไหม
ผม
บอกไม่ต้องยิงเยอะอ่ะเปลืองกระสุน ต้องนวดเยอะไม่ต้องนวดเยอะไม่ต้องนวดเยอะ
เฮ้ยเพื่อนเรา
รอมันดันมา
พอก่อนพอก่อน
พี่สกายลงรถพี่สกายรออะไรลงรถ
ข้างหลังข้างหลังออตตี้เกิดข้างหลัง
ลงไปกัน
ตัวเดียวตัวเดียวอย่านะ ตัวเดียวอย่า
เฮ้ยมึงเฮ้ยบอกว่าโฟกัสข้างหน้า
ตีมานี่เอาตอนนี้
เฮ้ยมาเอาตีมาเฮ้ยอะไรนะ
ไปให้ประมูลคาตีน
แบบนี้กันแบบนี้
ตัดแล้วฟิล์มพี่ตัดแล้วพี่ตัดแล้วไปล้อหนึ่ง
ตายยังไงออตตี้ตายยังเอาศพมาดิ
พีทีโอมันยางแตก3 2 3
มาลงปล่อยมาให้พี่ ปล่อยมาให้พี่ปล่อยมาให้พี่ดิใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งก็เล่นมันขับ
ใครอ่ะ
จิ๊ก
ฟิล์มตกเฮ้ยฟิล์มตกโอ้ย ไอ้ฟิล์มตก
ฟิล์มตกนะฟิล์มตกนะ
ฟิล์มตกฟิล์มวิ่งมาวิ่งมา
ฟิล์มมึงยิงให้ฟิล์มมึง
ทำอะไรมึงทำอะไรทำเหี้ยอะไร
ผมโดนอะไร
ฮะ ทิ้งอะไรวะ
รถปืนเขาอยู่ซ้ายหมดเลยนะปืนเขาอยู่ซ้าย
นะปืนอยู่ในสวนส้มนะ
โอเคพี่เดี๋ยวอ้อมหลัง
ไอ้ปืนมาตกปืนมาตก
หลังให้กูเข้าหลังมันฮะ
ตกตกตก
ปืนมันตกเยอะปืนมันตก
ตีโรตกตีโรตก
เยอะมันตกเยอะปืนมันตกเยอะ
เล่นไปไอออดี้อยู่กับกู
ตกไอ้โบตกปืนมันตกเยอะมาก
ไฟฟ้าตกด้วย
ปืนมันตกเยอะมากเลยนะ
อย่ามาอย่าคุยกัน
มันก็ไม่ได้ไปอ่ะอยู่กับกูเอาดิ
จับมันเนี่ย
มันอยู่กับกูเยอะมันอยู่กับกูเยอะ
ไอ้แลมโบมันอยู่หลังไฟ
ไล่ปั๊มอยู่ไล่ปั๊มอยู่
ปืนยิงหน้าไฟหน่อย
ใจเย็นมันถ้ามันยังไม่มามันจะเปลืองเราใจเย็น เสือไม่เห็นว่าเมื่อกี้ มามันเริ่มมาแล้วนะ เฮ้ยฟังนะเราไอ้นั่นน่ะ รถน้อยมันหลบยากเลยนะ
กบหลังมันอยู่นะกูกบหลังมันอยู่
ได้สัตว์ เอาดิเอาดิเอาดิไล่มันดิไล่มันก่อนดิไล่มันแทนพี่ก่อน
มันยืนรอแล้วนะมันจอดรอแล้วนะ
อยู่ในพุ่มเนี่ยไม่มีใครรู้หรอกบอกเลย ไอ้จิก จิก เสียงมึงหลุดอ่ะน้อง ห้ามทำแบบนี้นะ กูเว้ยกูโดนตี
แน่นอน
มึงรู้ปะว่ามันจะรู้ปะ
ใครไว้คนหนึ่งอ่ะ
พี่ต๊อดอยู่กับพี่ต๊อด
ไม่
ออดี้มันไปหลังนะครับออดี้มันไปหลังนะ
ระวังหลัง
เข้ามาชนนะระวังนะ
เดี๋ยวมึงรู้เยอะ กูไปไกลๆก่อนเลยแหละ พาไปสัตหีบเลยแหละ
แตก
มันจะเข้านะ
เข้าแล้วบอกด้วยนะกูไปเอาจีโอกับไอ้หลุยกัน
ต้องไม่ต้องนะไม่ต้อง
ระวังเสียงนะปืนมันเป็นสิบข้างหน้าเรามันกดเราได้
มันไม่รู้นะว่ากลัวศพไอ้จิ๊กไปไหนมันไม่มีใครตามกูนะรอดูเลยรู้หรือเปล่า
ยังอ่ะ
ไม่เราได้ออตี้กับไอจิ๊กสองคนเลยนะเรามากันยังหมดอ่ะ
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วมาได้นะถ้าจะเอาได้นะ
ชัวร์ดีกว่าเอาชัวร์ดีกว่าเอาชัวร์ดีกว่าเอาชัวร์ดีกว่า
มาแล้วพี่ต๊อดถึงแล้วพี่ต๊อดถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ไปเลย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 ฟิล์ม
เดี๋ยวหลุดเหรอฮัลโหล
ตัดยางให้ละ
นวดนวดปืนปืนปืนนวดนวดแล้วเฮ้ยนวดดิ
ปืนในวอล
ได้ได้ได้นวดนวดนวดไปนวดไปยิงไปเข้าเลย
มายิงก็มายิง
มันดันนะมันดันแล้วมันดันแล้ว
นวดไปนวดไปนวดไป
ถอย
นวดไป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 
ลมเยอะลมเยอะลมเยอะ
มีเทสลามันอยู่
มันมีคนบอกพี่ว่าพี่เป็นเด็กเดินสมัยก่อนแต่ตอนนี้ผมหัวหน้าเด็กเก็บบอลจริง
ช่วยมือหน่อยช่วยมือหน่อยเกมมันกดอยู่
ระโบอยู่หลังไฟเรา
เบนป้าเอาเบนหน่อยจับเบนหน่อยจับเบนหน่อย
ไฟยิงในวงไฟ
ออดี้ออดี้สี่ตกบ้านเราออดี้สี่
เฮ้ยมันเอาเพื่อน
ออดี้มาหล่นออดี้มา
เฮ้ยมันเอาเพื่อนเราไปมันจะเอาเพื่อนเราไป
เห็นอยู่เห็นอยู่อยู่อยู่
ออดี้สี่มันตกออดี้สี่มันตกพี่สายฟ้าชนหน่อยชนหน่อย
ระโบเจ็บระโบเจ็บระโบเจ็บ
แป๊บนึงนะหลุยรอแป๊บนึงนะ
เจ็บจัดระโบเจ็บจัดไฟระโบเจ็บจัดลงไฟเราเจ็บจัดระโบเจ็บจัด
กำลังไปกำลังไปกำลังไปนะเอาอย่าลืมบอกเพื่อนด้วยเอาศพเอาทิ้งด้วยเฮ้ย
ระโบพังระโบพังระโบ
มาเพื่อนเรามา
ลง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 ไปไปไปเล่นหน่อยมา
เอาดิเอาดิเอาดิ
ล้มล้มล้มพี่ล้ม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 หมดล้มหมด
เพื่อนอยู่ไหนไปเอาเพื่อนมาชุบดิมันเอาเพื่อนเราไปอ่ะ
ด้านหลังพี่ด้านหลัง
ชุบเพื่อนไป
ช่วยช่วยช่วยพี่ต๊อบเห็น
ไปกำลังไปครับกำลังไปกำลังไปกลับมาแล้วอีก2 3 คนเลย
วันนี้
เอาดิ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 
ขับรถขึ้นไปอีกวะ
เฮ้ยเชี่ย
เอาไปเอาให้ตายเอาให้ตายมีหน้าหลังดิมีหน้าหลังดิมีหน้าหลัง
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงปล่อยนะ
ปล่อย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 พี่กลับกลับเข้า
เฮ้ย ชนรถให้หน่อยชนรถให้หน่อย เข้าไปช่วยเพื่อนเอาไปช่วยเพื่อนเลยเกณฑ์
พี่มาพี่มาผมพี่มาผมพี่มา
สัตว์รถมันนี่ว่า
เอาไปดิเอาไปดิ
กูติดแล้วกูติดแล้วกูติด
ไฟแล้วนะ
เอาไปช่วยไปเลยเอาไปช่วยไปเลย
ดูให้
ใครเอาศพไปทิ้งรีบกลับเข้าไฟด่วนเลยฮัลโหลฟัง
ไฟหน่อยเร็ว
เข้าไฟด่วน กระสุนหมดแล้วรีบมาดิรีบมาดิรีบมาดิ
ทำเหี้ยอะไรฮะ
ชุบมานะชุบมานะชุบพี่แล้วชุบพี่แล้วชุบพี่แล้ว
ปืนมาล้มปืนมาล้มปืนมาล้ม
เบนตกพี่เบนตก กูเบนตก
ยังไม่ได้ชุบยังไม่ได้ชุบพี่ต๊อดยิงไม้หน่อยพี่
ยิงไม้ไปหน่อยพี่ต๊อด มันจะตายกูจะตายพี่ต๊อด
เออเล่นไป ไหว
ใครเอาศพไปทิ้งรีบกลับมาด่วนเลยเข้าใจไหม
ได้
ใครมาเล่นกันนะ
ไอ้เหี้ยกากไอ้เสก
ไหวป้าไหวป้าไหวป้าในไฟอ่ะ
มาเล่นกับเพื่อนดิหลังไฟอ่ะ
ไปกำลังไปกำลังไปกลัวเอาศพมันออกมาทิ้ง
ไหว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 รีบมารีบมารีบมาหน่อย รีบมาดันไป
ไหวไหว
เพื่อนเยอะเป็นตะโกนเพื่อนเยอะ
หมดแล้วหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
มันไม่ไหวไม่ไหว
เอาดิเอาดิเอาดิ
แพ้อีกแล้วเหรอมึงแพ้อีกแล้วเหรอมึง
แพ้อีกแล้ว
แพ้อีกแล้ว
เบอร์
แพ้อีกแล้ว
แพ้อีกแล้วแพ้อีกแล้ว
จำแพ้ไม่
ตัวมีตัวมึง
หาเพื่อนหาเพื่อนไปไหวแล้ว
จะไปไหนฮะไอ้สัส
ได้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 โอเคโอเคโอเคไฟไหวใช่ไหม
ไหวแล้วไหวแล้ว
โอเคโอเคโอเค
รีบมารีบมารีบมา อะไรกากินังกากินังไรวาว
มีหลุดมาตรงก่อสร้างนะตัวนึง
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราตาย
ตายเอาพี่โรมดิเอาพี่โรมดิเอาพี่โรมดิเอาพี่โรมไปเอาเพื่อนมาอุ้มเพื่อนดิมึงอุ้มเพื่อนก่อน
เอาดิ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 
ไหวใช่ไหม
ไหวไหวฟ้าไหว
มันไม่ได้ไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวมันไม่ไหวเลยมันโดนกูปอดเต็มมันไม่ไหวมันไม่ไหวแล้วกูปอดเต็ม
ไม่ฟังก่อสร้างก่อสร้างก่อสร้างมีนะ
เฮ้ยก่อสร้างมาก่อสร้างหน่อยมาก่อสร้างหน่อย
ก่อสร้างกูมาแล้ว
ได้รูปได้รูป
ใครไม่ทำอะไรหาศพเพื่อนหน่อยใครไม่ทำ
เฮ้ยมาก่อสร้างหน่อยมาก่อสร้างหน่อยไอ้เคล่าใครเฮ้ยมานี่ดิมานี่ดิเคล่าใครมานี่ดิ
เพื่อนอยู่ข้างหลังเพื่อนอยู่หลังตัวนั่นนั่นนั่น
เนี่ยเอาดิเอาดิเอาดิ
ทำอะไรมึงทำอะไร
เอารถขึ้นมารถขึ้นมารถ
เอาดิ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 
เออทำลายมึงทำลาย
มาเอาดิมาดิ
คุมตรงนี้นะตอนคุมตรงนี้นะ
ไหนพี่เปา
แทงเลยแทงดิเอ้ยมาเอาดิมาเอาดิมาเอาดิ
เฮ้ยใครได้ศพเพื่อนแล้วรีบออกมา
เฮ้ยมาเอาดิเทล่ามาเล่นกับมันดิ
เข้าเมืองไอ้ไม่ใช่กลับเข้าไฟ
เล่นไปเล่นไปเล่นไปผู้หญิงเล่นไป
เกณฑ์อยู่ไหนพี่เปาพี่เกณฑ์
เล่นสมน้อยจังวะ
เล่นไปเล่นไป
เออศพมันหายไป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ศพอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอาศพอยู่ตรงไหนอะใครรออยู่ในไฟก็ได้นะรอในไฟก่อน
ฮัลโหลซอ
เฮ้ยกูบอกที่ก่อสร้างที่ก่อสร้างที่จกปูนนะ
วนหาเพื่อนเลยคนมีรถอ่ะพี่วนหาเพื่อนแถวเนี้ย
ล่าดำเหรอ
เทล่าตามผมมา
อยู่ไหนกลับไปที่เดิมแล้วนะ
ไปปะเอามามาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
ศพว่างๆตรงไหนศพว่าง
จำไมเต็ที่พี่บอกได้ป่ะไมเต็ที่
บอลบอกรอก่อนมีศพเหลือบอลรอก่อนมีศพเหลือมีศพเหลือ
รอชุบก่อน
ดึงไปเลยดึงไปเลย
ชุบก่อนรอก่อนซ่อมก่อน
ได้ได้ได้ ปืนสี่อะพี่
แก๊งมึงกระจอกจังวะฮะไอ้ยังโง่ ทุเรศวายเพื่อนมึงอะมาเสียเวลากูอะแล้วมันหลุดเองด้วยพาไปดูปะ ซากศพเพื่อนมึงไงวายเนี่ย
มีใครเอาไหม
เนี่ยแถวเนี้ย5-6 ตัว
ศพ